Teen Time
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ทางภาคใต้เรานะคะวันนี้มีข้อมูลจากทางปภ.ในด้านของภาพรวมของทางภาคใต้ทั้ง14จังหวัดเนี่ยมีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบเนี่ยหลายจังหวัดเลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงข้อมูลเฉพาะของจังหวัดสตูลด้วยค่ะซึ่งนายชัยรัตน์แก้วเพียงเพ็ญรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ท่านให้ข้อมูลว่าเนื่องจากระยะนี้ร่องมรสุมพัดผ่านบริเวณภาคใต้ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นค่ะทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งนะคะก็ส่งผลให้หลายจังหวัดในภาคใต้ได้รับผลกระทบข้อมูลณเวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ 21 พฤศจิกายนจังหวัดที่ได้รับผลกระทบมีชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลานะคะประชาชนได้รับผลกระทบ 123,000 กว่าครัวเรือน 350,000 กว่าคนจากการคาดการณ์สภาพอากาศก็พบว่าในช่วงวันที่ 21-23 พฤศจิกายนนี้ที่บริเวณภาคใต้จะมีฝนตกมากปภ.ได้ติดตามและประสานศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตในพื้นที่ภาคใต้และพื้นที่ที่ไม่มีสถานการณ์ให้สนับสนุนเครื่องจักรกลสาธารณภัยไปช่วยเหลือจังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะคะศูนย์ปภ.เขต 11 สุราษฎร์ธานีรับผิดชอบจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงศูนย์ปภ.เขต 12 สงขลารับผิดชอบจังหวัดสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสก็ส่งเครื่องจักรกลสาธารณภัยและเจ้าหน้าที่ไปเตรียมความพร้อมประจำในพื้นที่เสี่ยงล่วงหน้าแล้วค่ะส่วนข้อมูลสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้และการให้ความช่วยเหลือนะคะตอนนี้ก็มีทั้งสถานการณ์และความช่วยเหลือไปในพื้นที่สงขลาพัทลุงสตูลนราธิวาสปัตตานีเฉพาะลงมาในส่วนของสตูลเราข้อมูลณวันที่ 21 พฤศจิกายนเวลา 12 นาฬิกาก็มีพื้นที่ได้รับผลกระทบรวม 6 อำเภอ 8 ตำบล 32 หมู่บ้าน รวม 1,584 ครัวเรือน โดยอำเภอควนโดนค่ะได้รับผลกระทบมากที่สุด 966 ครัวเรือน รองลงมาคืออำเภอเมืองสตูล 200 ครัวเรือน และอำเภอละงู 227 ครัวเรือนนะคะ บางพื้นที่ยังอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายเพิ่มเติม ในด้านของการสนับสนุนการช่วยเหลือก็มีการจัดส่งเรือท้องแบนและเรือพลาสติกเข้าพื้นที่ อำเภอเมืองสตูลมอบเรือให้อบต.ควนขันและอบต.ฉลุงรวม 8 ลำ อำเภอควนโดนสนับสนุนเรือ 5 ลำ อำเภอท่าแพสนับสนุน 2 ลำ และอำเภอละงูสนับสนุน 8 ลำค่ะ ในขณะที่อำเภอทุ่งว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาสนับสนุนเพิ่มเติม ทุกหน่วยงานเร่งช่วยเหลือประชาชนต่อเนื่องนะคะ แล้วก็คาดว่าถ้าฝนไม่ตกเพิ่มคืนนี้สถานการณ์น้ำท่วมใน 2 ตำบลจะเริ่มคลี่คลายภายในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็มีการติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมที่อยากจะย้ำคุณผู้ฟังก็คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดค่ะซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงตรังสตูลและสงขลาได้มีการประกาศปิดแหล่งศึกษาธรรมชาติประเภทน้ำตกทุกแห่งนะคะในเขตที่รับผิดชอบเป็นการชั่วคราวจากสถานการณ์ฝนตกหนักจนกว่าสถานการณ์สภาพอากาศจะเข้าสู่สภาวะปกติเพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สินของผู้เข้ามาเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดนะคะ
Teen Time.